แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
รีวิวแตรวงสยามพูลศิลป์แห่งบางเลนจังหวัดนครปฐม
สถานที่บางช่วงก็อาจจะไกลนิดนึง นะครับบางช่วงก็อยู่ใกล้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขอให้ท่านนั้น
ดียังไงไปดู <laughs> อย่างจ๊าบผมชอบ
ได้ทำตาม นะครับให้กับบรรดาบ้านใกล้เรือนเคียงญาติพี่น้องลูกหลานทุกคนนะครับที่มาร่วม นะครับในการดำเนิน
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
ทีมงานพลังหนุ่มสุดจ๊าบแหมเล่นกันโคตรนวลมาไม่ทันเสียดาย
นะครับเรียนเชิญนะครับ ช่วงนี้นะครับเวลา
สุดยอด
นะครับแล้วก็ทางด้านอุปกรณ์ทางด้าน
sub bass สี่ใบประกอบเอง นักเลงจัดแม่อย่างจ๊าบ
แกนไนท์ก็ดีนะครับที่ โดยเฉพาะคุณพ่อกับผมนี่นะครับก็รู้จักกันดีเลยนะครับ
เสียงกลางสองใบ ใช้ของเอเจแม่อย่างเท่เลยทีเดียว
ก็ได้รับ เออ
มอนิเตอร์ใช้ของพีเอ
นะครับก็ใครมีงานมีการก็ติดต่อประสานงานได้นะครับราคา
แห่เท่จัด Power ใช้ของ
ที่ บริการของโต๊ะจีนก็ค่อนข้างที่จะร้อนอยู่นิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เดินทางมาถึงแล้ว
War Tech กับประดิษฐ์เจริญแม่อย่างจ๊าบ กระเดื่องแน่นแน่นอนเพราะเราใช้ ดี โฟร์ โอ้โหอย่างแจ่ม
ประมาณ ห้าหก ท่าน
อี คิว ใช้ของ
นะครับเดี๋ยวนะครับให้ท่านได้ช่วยทำหน้าที่ที่ทางพี่อ๋อยได้
ดีบีเอ็กซ์แฮ่อย่างเท่
เอง
มิกเซอร์ใช้ของ Soundcraft อี
นะครับขอให้นั่งกัน นะครับอย่างน้อยนะครับก็แปดท่าน
เอฟ เอ็กซ์สิบสองแม่อย่างเท่เลยทีเดียว
นะครับ
จ้าบจัดจัด
เพราะว่าแต่ละงานนั้น
เครื่องปั่นเราใช้ห้ากิโล
เอาละครับเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เดินทางมาร่วมงานรับประทาน
อย่างแจ่มเลยทีเดียว เหลือเหลือ
ท่านจอดแบบไหนลักษณะไหนก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับเพื่อจะไม่เป็นการ ศักดิ์แล้วก็ แต่ตังค์ไม่เคยออกหรอก
รถเล็กมาตรฐานเข้าโบสถ์ได้แน่นอนไม่ต้องห่วง
เหี้ยโยนมาให้กูหมด กูเสียไปสามร้อยกูยังไม่ได้อะไรสักอย่าง
กองใหญ่อย่างจ้าบเลยทีเดียวแม่คลาสสิกสุด ถึงว่าเล่นกันนวลจังเพราะเรามีน้ำท่อม <laughs> สุดยอด เย็นเจี๊ยบ ชอบ เนี่ยดูหน้าแต่ละคนเป็นไง ช่ำกันเลยทีเดียว ช่ำเลยช่ำ ช่ำ ช่ำเลย ย้อนแสง ดูหน้าช่ำโอ้ย อยากช่ำ เพราะเรามีน้ำท่อม
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู
จุกรู
<laughs>